สำหรับมหาปฏิปทานสูตรที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็มีชื่อว่าโพชฌงเจ็ดแต่ว่าเป็นพชฌงของมหาปฏิปทานสูตรนี่ผมก็จะขอ,อนำมาพระบาลีมากล่าวไว้แต่เพียงพอเป็นนิทัศนะ แล้วก็ถ้าบางตอนใดๆตีนว่าคำาีธิบายซ้ำๆกันมากผมก็ยังอดไว้เดี๋ยวเอาแต่เนื้อแท้ของทั่วไ์ของพ่อชงจิตมาแนะนำบรรดาท่านหลายสำหรับสรรมบาลีเนื้อในพ่อชงจิตมีว่าอย่างนี้สำหรับพ่อชงนี้เป็นพ่อชงในมหาคติปรานสูตร ความมีอยู่ว่าปุณณะจัปรังพิกเวพิกขุธรรมมสุธรรมานุปัสีวิหารติเป็นต้นผมจะว่าเพียงเท่านี้ภาษาบาลีก็ขอนำเอาเนื้อความซึ่งเป็นภาษาไทยมากล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก <c oughs> พิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือโพชชงโพชชงนี่ความจริงท่านแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรู้มีอยู่เจ็ดอย่างเมื่อดูกนพิสุทั้งหลายย่อมก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือโพชชงเจ็ด เมื่อดูก่อนพิสุจน์ทั้งหลายพิสุทธ์ในธรรมวินัยนี้หนึ่งเมื่อสติสัมโพสชงคือองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรูคือสติมีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชชงมีอยู่พระณภายในจิตของเราหรือว่าเมื่อสติสัมโัชชงไม่มีณภายในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยบระการใดย่อมรู้ชัดด้วยบระการนั้นด้วยอันหนึ่งความเจริญขึ้นความบริบูรณ์ของสติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเกิดขึ้นด้วยบระการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วย นี่สำหรับบาลีต้นพมจะกล่าวไว้แต่เป็นเพียงเท่านี้ตอนนี้ก็เพราะว่าถ้าจะกล่าวไปยืดยาวก็มีเจ็ดข้อก็อมีวยความซ้ำกันต่อไปในตอนท้ายท่านว่าอะไรบ้างเป็นว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งเป็นภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปภายในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเรื่องความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเพียงแต่สักว่าเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ไม่เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะ,อะไรในโลกด้วยดูก่อนวิสุทธ์นั้นหลายวิสุทธ์ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือโพชฌงเจ็ดอย่างนี้ นี่เป็นอันว่าผมขอนำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสซึ่งมีเนื้อความเจ็ดข้อเหมือนกันมีข้อความคำอธิบายเหมือนกันแต่เ,เรื่องคสติมาพูดแต่เพียงอย่างเดียวนี่สำหรับโพฌงชงตอนนี้เป็นเรื่องการที่เราจะพึงปฏิบัติให้เข้าถึง การปฏิบัติเข้าถึงจริงๆนี่เขาไม่ได้ใช้การแกะตัวหนังสือเป็นสําคัญการแกะตัวหนังสือเป็นปกตินั่นเขาเรียกว่าสัญญาเพราะว่าตอนตั้งแต่ธรรมานุธรรมาธรรมสติปัฏฐานเลยนี่วนมาแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมด ตอนนี้เป็นตอนที่ใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้แต่ความจำอย่างเดียวคือจำได้ด้วยแล้วก็คิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยทรงอารมณ์ด้วยมีทั้งมีทั้งสัพะวิปัสสนาล้วนหมายความว่าสัถะคืออารมณ์ที่ทรงอยู่เมื่อแท้จริงๆเป็นธรรมดา สำหรับโพชงองค์เป็นเครื่องตัดสรุมีเจ็ดอย่างที่กล่าวว่าหนึ่งสติความระลึกได้ <c oughs> ตอนนี้สติเรานึกอะไรต้องหันไปดูตัวนึกที่พระพุทธเจ้าบอกให้เรานึกบอกให้เราคิดเนี่ยเรานึกเราคิดอะไรกันแน่ ก็ต้องถอยหลังนึกคิดลงไปว่าตั้งแต่โน่นจับอนาปานุสติกรมฐานเข้ามาว่ากายานุปัสนามาหาปฏิปทานมีอะไรบ้างหนึ่งอนาปานุสติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าห้ใจออกเพื่อเป็นการฝึกอารมณ์ของเราให้ทรงตัวนี่อย่าทิ้งไม่ได้สองสามปชิชญญะตัวการ สัมัญญะตัวรู้ตัวว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่เรื่องหรือว่าเราทำแล้วเราคิดแล้วเราพูดแล้ว <c oughs> สามอริยาบทการเคลื่อนไหวทางกายเวลานี้เราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปข้างหลังเราทำอะไรอยู่แล้วก็ต่อมาสตินิกได้ไว้เสมอว่า ในปฏิกูระบับาการสามิบสองเต็มด้วยความสุปบกในธาตุบับคือธาตุสี่เต็มด้วยความสุปรกในนวสีเต็มไปด้วยซากศพคือร่างกายของเราเหมือนกับซากศพมีแต่ความสุปรกเป็นของไม่น่ารักร่างกายของเราร่างกายเขาของคนอื่น แล้วก็มาด้านเวทนาในสุขเวทนาก็ดีในทุกขเวทนาก็ดีในไม่สุขไม่ทุกขเวทนาก็ดีขึ้นชื่อว่าเวทนาทั้งหมดในเมื่อเรามีร่างกายเวทนาประเภทนี้มันก็ครอบงำจิตใจเราแล้วก็มาในด้านจิตานุปัสสนาว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตไม่มีราคะ จิตมีโทสะหรือว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตไม่มีโมหะอันนี้ต้องทวนต้นกันอยู่เสมอจึงก็ตัง้งรอยเข้ามากว่าจะถึงโพชิชงย้อนกลับถอยหลังเข้าไปว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้องค์สมเด็จปัญญาสีสอนเราเพื่ออะไร สอนให้เราทราบสอนให้เราเข้าใจว่าการมีเบญญาขันแบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ในตอนท้ายท่านยิ่งกล่าวว่าเราไม่ควรยึดถือร่างกายของเราแลร่างกายของบุคคลอื่นแวัตถุทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปล่อยอารมณ์เสียด้วยวตัดสกายาทิฏฐิอารมณ์ก็ถึงพระนิพพานคือความเป็นอรหรันต์ นี่สติตัวนี้ต้องนึกย้อนถอยลงไปเสมอว่าจริงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความจริงตามนั้นนี่เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าอาสติเข้าไปนึกนึกแล้วก็นึกเฉยๆตามแบบฉบับที่เขาเขียนมานใช้ไม่ได้กําลังใจต้องเห็นไปด้วยสติที่จะส่งขึ้นมาได้หรือไม่ได้ก็ใจเป็นตัวนึก เมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปตามนั้นนี่เป็นอันว่าสติในนึกไว้ตั้งแต่อนาปานุสติกรมฐานเข้ามาจนทั้งถึงโพชฌงเจ็ดให้ท่านหลายพยายามคราควรพิจารณาทบทวนอยู่เสมอเป็นปกติแล้จิตของท่านจะคลายจากอำนาจของกินเลสทีละน้อยดันน้อยตามความตั้งใจ หรือว่าตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกอะไรไม่นึกก็ช่างเถอะนึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเต็มไปได้วยความสุขสงบสมม,มุมร่างกายเต็มไปได้วยปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์คือเวทนาที่เข้ามาสวยกับใจก็เป็นเครื่องทำใจให้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลาเราไม่มีความปรารถนาที่มีร่างกายต่อไปสำหรับเรา <c oughs> นี่สำหรับเรื่องสติคิดอย่างนี้พยายามคิดไปด้วยแล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคือว่าไม่ใช่จำอย่างเดียวจำอย่างเดียวใช้ไม่ได้ <c oughs> ได้มาพูดชงข้อดีสองธรรม,มวิจยะคือความสอดส่องธรรมตัวนี้เป็นตัวบอกถึงปัญญาโดยชัดว่าใครควรสอดส่องธรรมมาตั้งแต่ต้นจงกระทั่งมาถึงพูดชงตัวนี้เมื่อเวลานี้จิตใจของเราเนี่ยพอใจมีความเข้าใจในธรรมนั้นไหม เห็นด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่านับตั้งแต่อารมณมต้นคือตั้งแต่นาปานุสติกรรมฐานเข้ามาจนกว่าตะทั้งกว่าจะถึงโพชฌงค์เจ็ดตอนนี้กำลังใจของเราซึ้งในธรรมนั้นมหมหรือเปล่าเรามีอารมณ์ละอะไรได้บ้าง ของหยาบที่เราจะพึงละได้คือร่างกายมันเต็มไปด้วยความสุขรกใจปัญญาของเรามองเห็นหรือเปล่าหรือว่ายังมีความมัวเมาอยู่ <c oughs> นี่องสมเด็จพระบรมบครูให้สอดส่องหาความจริงพยายามสอดส่องกันโดยย่อๆจริงๆก็หมายความว่ากรรมที่เป็นกุศลกด็ดีกรรมที่เป็นอกุศลกด็ดีคืออารมณ์คิดที่มาในใจ มันมีในใจของเราอยู่เป็นปกติในส่วนใดเป็นส่วนมากคือความรู้สึกที่เป็นอกุศลมากหรือว่าความรู้สึกที่เป็นกุศลมาก <c oughs> นี่เป็นของผิวเผินถ้าเย็นนึกลงไปทีว่ากำลังใจเขาเราทรงตัวมั่นไปสมาธิเกาะอ,อยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลตลอดเวลาหรือเปล่าที่เรียกกันว่ากำลังข้นชาโลกี อันนี้มีในใจของเราเป็นปกติไหมในว่าแต่สูงขึ้นไปว่าเวลานี้จิตใจของเราสามารถจะตัดคันห้าใด้รือ,อยังเรายังมีห่วงร่างกายของเราหรือหรือว่าเรายังห่วงร่างกายของคนอื่นหรือว่ายังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหรือบางอย่างถ้าขึ้นชื่อว่าความห่วงใยใดๆยังมีอยู่ยังถือว่าใช้ไม่ได้ เรายังไม่เชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรยเยอรนาาตัญญาจริงตอเมื่อไรเราพิจารณาว่าขันห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรกไม่น่ารักคันห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีการทรงตัวคันห้าต้องสลายตัวไปในสุดที่สุดมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา สภาวะนั้นนี้เมื่อใดเราเกิดขึ้นมาอะไรมีขันห้าไอะไรเราต้องพบกับความทุกข์เมื่อนั้นแต่ว่าเวลานี้จิตใจของเราวางขันห้าเสีนได้แล้วอยากจะตายเขาเชิญหรือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของสําหรับของเราที่จะมีขันห้าต่อไปกําลังใจของเรามีความมั่นคงอย่างนี้บ้างหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยกสามต้นสก,กายาธิติมีความรู้สึกว่าเราจะตายมีจิกิจฉาไม่สงสัยในคำสั่งคำสอนงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสีบริสุทธิ์แล้วก็ศีรปตตปรามาตมีสีบริสุทธิ์รักพนันิยพันเมตตาอารมณ์เป็นองค์ข็งพระสดาบันสามารถทรงได้ลเลยทอเ่ียง ถ้ายังก็เร่งรัดจัดทำขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก็พยายามสังโยกอันดับที่สองก็คือว่ากามาฉันทะเราตัดชันได้ด้วยกำลังของอสุปกรรมฐานหรือว่าปริกูลระบับทาตุบับนวสีเราสามารถตัดได้แล้วดีอย่าง เพื่อพยาบาทสามารถจะตัดได้ด้วยอำนาจของปัญญาคือใช้พรมีหัรสี่เข้าขว้ขวางแล้วตัดได้ได้อย่างนี่เป็นองค์ของพระอนาคามีสำหรับพระหันจะไม่ต้องว่ามากพระหันงยกกล่าวมาแล้วก็คือตัดขั้นห้าเสียทั้งหมดขั้นห้าของเราขั้นห้าของเขาทุกทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุยอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหมด ไม่มีการยึดถือกันห้าร่างกายของเรากล้างกายของุคคลอื่นนะทรัพย์สินต่างๆในโลกลอยหมดถีอว่าสภาวะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นมันจะอยู่ก็อยู่มันจะตายก็ตายช่างมันความห่วงใยใดมันไม่มีสำหรับเราความพอใจในขันห้าไม่มีสำหรับเราต่อไปนี่เป็นธรรมวิทยะทำได้แลรือยง่ง ใช้อาจจิตใจไข้ควรใช่ปัญญาไข้ควรไว้เสมอเสมอข้อดีสามวิทยาความเพียรน,นี่อารมณ์เป็นเครื่องต่อสู้การที่เราจะหักห้ามอารมณ์ใจไม่คบกับกิเลสเป็นของยากเพราะอารมณ์จิตมันมีอยู่เสมอรักใคร่อยู่กับกิเลสมานาน ในเวลาที่เราจะจากกันทั้งๆท,ท,ท,ที่กําลังรักก็ต้องใช้ความเพียรเข้ามาหาข้ามอารมณ์จิตเพือเพียรละความชั่วเพียรประพฤติความดีเป็นอันดับแรกเป็นองค์ของประสูาาบันไม่เพียรละขันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่คงเรา เพียรละกันห้าของเราด้วยเพียรละคันห้าของบุคคลอื่นด้วยเพียรละอะไรทุกเสียงทุกอย่างในโลกเสียนด้วยเป็นองค์ขระอรหันนี่เราต้องใช้ความเพียรอยู่ใช้เฉยแค่ไม่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้มีคนที่จะมารลุมรรคผลได้ต้องทําแบบนี้ข้อที่สี่องสมเด็จปรรัญญสีกัตต่าปีติคือความอิ่มใจ ขณะใดที่เราใช้ความเพียงเข้าปราดประหารความชั่วขณะนั้นความชั่วถอยหลังไปจากจิตอารมณ์ที่จะคิดสร้างความชั่วคือทำลายศีลฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยน่ายความสงสัยอารมณ์ที่คิดว่าเราจะไม่ตาย แรมณมที่ทำลายศีลไม่มีสำหรับเราเวลานี้ทำเบื้องต้นของเรามีพร้อมแล้วคือคือมีความรู้สึกเสมอว่าความตายเป็นของปกติธรรมดา,นาคนละสายเกิดมาในโลกมันต้องตายเราไม่หวั่นไหวต่อความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ไม่หวั่นไหวอะไรเพราะเรามีทุนพอในเบื้องต้น ก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีพระพุทธร,รัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่ความดีเบื้องต้นเกิดกับเราแล้วความเบื่อปีติเกิดขึ้นว่าบายภูมิเราคนแล้ว เพราะว่าสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะของพระโสดาบันถ้าดีขึ้นไปนั้นถ้าความปลื้มแต่งนี้มันมีความปกติเกิดขึ้นเป็นปกติเราก็จับเอาสก,กายติติขอโทษจะว่าไปถึงกรรมฐา,านสี่สิบเลื่อยเพราะมันชิน เอาปริกูรสัญญาธาตุสี่นวสีเก้าเขามาหักล้างความรู้สึกว่าความสวยสดเงงงามของบุคคลและสัตว์แล้วทำลายความรู้สึกพอใจในระหว่างเพศเห็นว่าสภาวะของร่างกายมันเป็น,ปน,ปนมีสภาพมันก็ซากศพมีความเบื่อนหน่ายมีความนังเกียดในร่างกายของเราและร่างกายขเขาบุคคลอื่น มีพรมยานสี่หักร่างความโกรธความย่มบาดจิตให้อภัยต่อคนที่ทำความผิดจุดเสมอจัดแปรพยาทานอันนี้ทรงตัวขึ้นมาได้จิตใจก็มีความเอิบอิ่มใจมีความเพื่มใจเป็นตัวปีติในพชอช่องในที่สุดปีติก็ไปจบลงตอนนี้ละคันห้าละกายของเราละกายเขาบคุลาาคอื่นและ,ละวัตถุทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้ทงนี้ก็ต้องอาศัยสติธรรมวิทยาวิทยะเป็นเพื่อนประคับประคองช่วยกันจัดทำปีติจิยะเกิดขึ้นมาได้มีข้อทีห้ 5, องค์สมเด็จระจอมไตรยสมตัดว่าปัสสธิความสงบใจและก็สงบอารมณ์ก็เป็นความจริงแล้วถ้าเราทำได้มาตามลำดับเมื่อเรามีจิต รู้สึกว่าความตายมีแน่สำหรับเราเราไม่หวั่นไหวในความตายมันก็เป็นความสงบเราไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเชื่อกฎของกรรมมารมณ์มันก็สงบเรามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์มันก็สงบจิตใจก็สงบ อารมณ์มันก็สงบไม่มีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอยู่ยังมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเล็กน้อยก็ตัดมันเส้นด้วยสกายาติติแล้วก็อสุภกรรมฐานนั่นก็ตัดเส้นด้วยพม,มีานสี่อารมณ์ก็สงบมากขึ้นก็ยังมีอารมณ์สร้างอยู่ตอนนี้ก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมครูตัดเซ่หมดเลยก็ตัดราวไกยเราและกายขงบุคคลอื่น ไม่ยินดีในกายของเราไม่ยินดีในกายของคนอื่นไม่ยินดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามในวมหาพริเถริญฐานสนสดตอนนี้จิตสงบจริงๆร,รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดในโลกเป็นของธรรมดาทั้งหมดถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อารมณ์ก็สงบตามที่องค์สมเด็จพระบรมสด็คต,ตัดว่าเป็นปัจสติ ความจริงพูดไปพูดมาก็ยันของเดิมมันก็ของเก่ามาข้อดีหกพรอง์ว่าสมาธิคือความตั้งใจมัน่นเพื่อการทรงกําลังใจว่าว่าเราจะทำลายสังโยกทั้งสิบรายการให้พินาศไปจะไม่ยอมให้กําลังใจข้อเราเป็นท่าของกิเลตันหาุปาทานและกุศลกรรม ตั้งใจแล้วก็คลำดูว่าสังโยกตัวที่หนึ่งได้แก่อะไรคือสก,กายทิฐิแต่กายยิติตัวหลงว่าร่างกายเป็นเราเป็นคนเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราจะไม่มีในกําลังใจของเราเราจะมีความมั่นใจไว้เสมอตั้งไว้เสมอว่าอารมณ์อย่างนี้จะไม่มีในความรู้สึก ใจิตใจของเราจะยอมรับนับถือตามความเป็นจริงสิ่งใดที่มันเปิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในตรงกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ไม่ยอมให้ใครตัวอันนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็เราคิดไว้เสมอว่าทรงกำลังใจว่าเราจะไม่ติดร่างกายของเราไม่ห่วงใย,ยร่างกายของคนอื่นไม่ติดในทรัพย์สินใดๆทั้งหมดในโลกทรงอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ให้มันอยู่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าสมาธิทั้งสงคือตัวบรรลุโคตรชงก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละข้อที่เจ็ดอุบเบกขาความวางเฉย อย่างนี้เขาเรียกสังคารูปเปกขายานไม่ใช่ว่ามันนั่งวางเฉยเขาดาข่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ที่เกียจด,ดา่าตอบเขาว่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ขี้เกียจว่าตอบแต่จิตใจยังมงั่งมายนังถือว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะตอบแทนเมื่อน,นั้นอย่างนี้เขาเรียกขันตีอดไอ่ขันตีอดัดไม่ใช่ขันตีอดยังไม่ใช่เบกขา มือเบรขายจริงๆก็เฉยมันทุกอย่างเอาเอารมณ์ใดที่มันมีความสุขเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ของโลกก็วางเฉยถือว่านี่มันไม่ใช่จัวจริงมันไม่ใช่ตัวแท้ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนอารมณ์ใดที่มันเป็นความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความหวั่นไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งเอาสังขารุปเปีขายานคือวางเฉยในขันห้าเสียห,หมดเพราะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นนั้นมันเป็นของธรรมดาที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้อะไรละ่ะความแก่เกิดมาเกิดขึ้นแล้วรู้ว่ชาติวิธุขาความเกิดเป็นทุกข เชือราวิเดีข้าวความแก่เป็นทุกข์รานนำวิดีขังความตายเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเรายึดแต่ว่าถ้าใจเราไม่ยึดยอมรับนับถือตามความเป็นจริงไปความจริงของมันอย่างนี้นั่นก็คือความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรายึดถือมัน แล้วก็วางมันเสเลยขั้นห้าเกิดแก่เจ็บตายตายช่างมันเลิกขัขนก็ราร่างกายของเราร่างกายของบุงงคคลอื่นไม่สนใจอะไรทั้งหมดเป็นอุเบกขาวางเฉยมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยพอาีใสุดถ้ามันจะพังก็เฉยคือไม่ต้องการมันอีก นื้วยเฉยโดยไม่ต้องการอีกอารมณ์มีต้องการอย่างเดียวอยากจะพ้นขันห้านี้ไปขึ้นชื่อว่าสภาวะทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ก็ดีเทวด,ดาคนดีพรหมคนดีไม่ต้องการมีสําหรับเราอาดาบรรดาท่านเบโยคาวจรทั้งหลายสําหรับการแนะนําในโพชชงเจตในมหาปฏิปทานนัสรสําหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านสร้างกำลังใจทรงกำลังใจให้เป็นปกติพิจรารณาทำในพวทโจงทั้งเจ็ดรายการแต่ความจริงไม่ควรจะทําเฉพาะวันนี้วันเดียวพุทจงทั้งเจ็ดรายการนี้ทรงอยู่กับในกําลังใจของท่านบนาุญใดท่านบุญนั้นก็่ีวา่าเป็นผู้เข้ามาถึงบรรลุมรรคผลได้โดยง่าย